ในอดีต มีเสือร้ายออกหากิน กินสัตว์สองเท้าสี่เท้าไม่มีเท้าเพื่อประทังชีวิต ตามวิสัยของสัตว์ป่า แต่มีเสือร้ายจำพวกหนึ่งที่กินคนด้วยความคึกคะนอง กินสัตว์ไม่เลือก ด้วยความหิวกระหายเลือด จึงต้องมีการปราบให้สิ้น แต่การจะปราบโดยฆ่าก็ลำบาก จะปราบด้วยการจับเป็นก็ยาก การกำราบนั้นยากยิ่ง คนออกล่าคนด้วยกันว่ายากแล้วคนธรรมดาจะออกล่าเสือที่มาจากคนด้วยกันยิ่งยากกว่าเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายน่าเกรงขามและดูยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้เองโบราณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้นำคุณอันว่าน่ากลัวน่าเกรงขามมีแต่ผู้ยำเกรง จึงได้คิดค้นวิชาไสยศาสตร์เกี่ยวกับเสือด้วยเหตุแห่งมูลนี้เองทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อของสิ่งใดให้คุณอนันต์แล้วย่อมมีโทษมหันต์ ไสยศาสตร์ในแขนงนี้ มีมาแต่โบราณหลายๆแห่งตั้งแต่ขอมเขมรล้านนา ก็มีเสืออยู่แล้ว วิชาเสือนี้กล่าวชัดเจนในทางภาคเหนือชาวล้านนาเรียกไสยศาสตร์ว่า สัพพคุณไสยะ มีด้วยสิบประการคืออำนาจบารมีสี เดชะ นิยมสิเนหา คงกระพันป้องกันรักษาแก้คุณ เป็นหลักใหญ่จำแนกย่อยได้สรรพคุณต่างๆอีกมาก สรรพคุณไสยะ มีคุณไสยอย่างหนึ่ง อันทำมาจากเสือ โบราณจารย์ได้คิดค้นนำเสือ มาทำเป็นไสยศาสตร์ มีทั้งรูปยันต์คาถาอาคม และวิชาอื่นๆอีกมากมาย เช่นคาถาเสือโคร่งหรือยันเสือโคร่ง คาถาเสือโผด หรือยันเสือโผด คาถาเสือเพ่น หรือยันเสือเพ่น คาถาเสือเหลียวหลัง ยันเสือเหลียวหลัง คาถาพญาเสือ คาถาพยัคฆ์คำราม และยันมากมายที่เกี่ยวกับเสือ ยันเสือคู่ ยันเสือคาบดาบ ยันเสือหัวขาด แต่มีวิชาจำพวกหนึ่งมีมาแต่โบราณของล้านนาโดยเฉพาะคือป๊อด หมายถึงที่อยู่อาศัยของสัตว์ และป๊อดนี้เองถ้าใช้กับสัตว์อื่นจะแปลว่าถ้ำแต่อีกนัยยะหนึ่งคำว่าป๊อดนี้ก็หมายถึงภาคหมายถึงส่วน และเป็นที่มาของเสือป๊อด วิชาป๊อด มีตั้งแต่เสือป๊อด เสือสามป๊อดเสือเจ็ดป๊อด เสือเจ็ดป๊อดคือเสือเจ็ดถ้ำ หรือเสือเจ็ดส่วน แบ่งเป็นเจ็ดส่วน มีวงกลมอักขระเลขกำกับทั้งเจ็ดวง คือส่วนหัวหนึ่งวงส่วนนอกหนึ่งวงส่วนหางหนึ่งวง เท้าซ้ายหน้าหนึ่งวงเท้าขวาหน้าหนึ่งวง เท้าหลังซ้ายหนึ่งวง เท้าหลังขวาอีกหนึ่งวง เป็นรูปยันต์ที่สักบนร่างกาย โดยมีวิธีสักที่แปลกพิสดารกว่าสักด้วยวิธีอื่นๆ เสือเจ็ดป๊อดมีวิธีสักโดยอาจารย์ผู้สัก จะกำหนดวันเดือนเพ็ญ เดือนดับ แล้วแต่ว่าใครจะเหมาะกับจริตแบบไหน จากนั้นกำหนดร่างเสือเจ็ดภาคโดยแบ่งเสือเป็นเจ็ดส่วน เท้าทั้งสี่หางหนึ่ง อกหนึ่งหัวหนึ่ง สักเวียนจากเท้าหลังขวา มาเท้าหลังซ้าย มาเท้าหน้าขวา มาเท้าหน้าซ้าย จนมาถึงอกสักเป็นตัวเสือ สักหางใส่แล้วต่อเข้ากับหัว จนสมบูรณ์เป็นเสือ เมื่อสักวงแรก อาจารย์จะตั้งขันและครอบหัวเสือ หรือไม่ก็ห่มหนังเสือก่อนจึงสัก โดยขันจะมีผ้าขาวแทนครูตาย ผ้าแดงแทนครูที่มีชีวิต ผ้าดำแทนสรรพคุณไสยะ โดยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อสดๆมัดด้วยตอกไม้ไผ่ แขวนเอาไว้บนขื่อบ้านตรงหน้าประลัมพิธีที่จะสัก เมื่อสักหนึ่งส่วนเสร็จหนึ่งวงก็ปลุกให้ตื่น กระโดดงับเนื้อสดบนขื่อบ้าน เมื่อกินจนหมดก็ให้อาบน้ำเจ็ดบ่อจากนั้นคือเสร็จวันแรก ก็รอวันต่อไปเพื่อสักอีกหนึ่งส่วนอีกวง จนกว่าจะครบทั้งเจ็ดส่วนโดยทำแบบเดิม เมื่อสักเสร็จจะมีกฎเหล็กสามข้อ ข้อแรก ไม่เหยียบที่ต่ำไม่ข้ามที่สูง ไม่กินเหล้าซากหมากเหลือ ไม่อาบน้ำเจ็ดบ่อในวันเดือนดับ ถ้าทำจะผิดคำครูตบัดสัตว์แล้วของเข้าตัวจนกลายเป็นเสือเย็นในที่สุดแต่นั่นก็แค่เรื่องที่เล่าและสืบต่อวิชากันมา ผู้มีวิชาเสือจำพวกหนึ่งเมื่อของเข้าตัวแล้วจะกลายเป็นเสือได้ ผู้มีวิชาเสือจำพวกหนึ่ง เมื่อยามเดือนเพ็ญหรือเดือนดับ จะกลับกลายเป็นเสือได้ ผู้มีวิชาเสืออีกจำพวกหนึ่ง เมื่อทิ้งวิชาไม่อยากรักษาหรือผิดวาจาจะกลับกลายเป็นเสือได้ โดยทั้งหมดนี้ถูกเรียกว่าเสือเย็น เสือเย็น คือเสือที่มีความเป็นคน สามารถกลายร่างเป็นเสือได้ เป็นมนุษย์ก็ได้ ควบคุมได้ แต่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเสือสมิงที่คนกลายร่างเป็นเสือ ไม่สามารถควบคุมได้ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เป็นเสือเย็นจะไม่กินเนื้อมนุษย์ เหมือนกับเสือสมิงที่กินเนื้อมนุษย์ แต่ด้วยความเข้าใจว่าเสือเย็นคือเสือสมิง ตั้งแต่โบราณอาจารย์จึงไม่แยกความเข้าใจให้ชัดเจน จึงเรียกกันมาอย่างนั้นว่าเสือเย็นและเสือสมิงคืออันเดียวกัน ไม่ต่างกันมาจนถึงปัจจุบัน เสือสมิงคือมนุษย์ที่กลายร่างเป็นเสือดุร้าย เกิดจากการเรียนวิชาอาคมเสือจนไม่สามารถควบคุมได้ เกิดจากการทำผิดคำครู ไม่รักษาวาจาสัตว์ ทำฝืนข้อห้าม กินเหล้าซาก หมากเหลือ ก็คือกินเหล้าจากแก้วคนอื่น กินหมากที่ไม่ได้เด็ดปลาย กินหมากที่ลอดชายผ้านุ่งผ้าซิ่นของผู้หญิง ส่วนข้อที่ว่าเหยียบที่ต่ำข้ามที่สูงนั้น ก็คือดูหมิ่นผู้อื่น อย่างนี้ท่านว่าของจักเสื่อมสิ้นไป ทั้งการฆ่าสัตว์ ฆ่าชีวิตผู้อื่นโดยบริสุทธิ์ มิได้มีวิบากกรรมผูกพัน การลักทรัพย์ การผิดประเวณีในลูกเมียของชาวบ้าน การมุสาวาทะในวาจา และการดื่มเสพสุราอันเกินแต่สติจะคงอยู่ ประการหนึ่งการเสพสุราเมรัยจนขาดสติสัมปชัญญะ จนมิเหลือความเป็นคน หมดสิ้นจริตของมนุษย์ มึนเมาในฤทธิ์ของน้ำเมา จนไร้ซึ่งสติทั้งปวง ยามนั้น วิชาทั้งปวงจะเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การผิดวาจาไม่รักษาสัตว์ วิชาเสือที่ครูบาอาจารย์กำกับเอาไว้ เสื่อมคลายลงจนของเข้าตัว ยามนั้น วิชาทั้งปวงเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การทิ้งขว้างในวิชาเสือ มิดูแลรักษาให้คงอยู่ ทำให้มนเสื่อมทรามลงไป ยามนั้น วิชาทั้งปวงเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การหลงผิดคิดคะนอง ลำพองขน ลองวิชาเสือด้วยความแรงกล้าไร้ขอบเขตของความเป็นมนุษย์ ยามนั้น วิชาทั้งปวงเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การฆ่าสัตว์บั่นชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงโดยคึกคะนองใจ อันเป็นจริตเห็นสัตว์เดรัจฉานอันเป็นสัญชาตญาณในวิสัย นิสัยของสัตว์ดุร้ายอย่างเสือ ยามนั้น วิชาทั้งปวงก็จะเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การสู่รู้มิรู้ต้นสายปลายหนของวิชาเสือ รู้เท่ามิถึงการ เรียนรู้วิชาลอดช่อง เรียนรู้มาตั้งแต่ตำรา เรียนรู้มาแต่วิชาจารย์จารึก มิตรึกว่าจำมาแต่ครูอาจารย์สั่งสอน ว่าดังศิษย์หามีครูไม่ ทำวิชาเสือโดยตาบอดไม่รู้หนทางที่เป็นลู่ยามนั้นวิชาทั้งปวงเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การใช้วิชาเสือในทางที่ผิด คิดมิซื่อเจ้าเล่ห์เพทุบาย คล้ายว่าเอาไว้ทำลายผู้อื่น หลบลี้หนีความผิด คิดเอาไว้กลั่นแกล้งสำแดงความเป็นใหญ่ ประกอบทุจจอาชีวะ รับจ้างฆ่าและทำร้ายผู้อื่น ขายสิ่งชั่วไม่ดีหนีจังกอบ ช่อราชบังหลวง ตักตวงผลประโยชน์ด้วยคุณแห่งวิชาเสือ ยามนั้นวิชาทั้งปวงจะเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ประการหนึ่ง การฝึกว่าวิชาเสือจนมิคิดชีวิต ไม่รู้จักเดือนไม่รู้จักตะวัน ไม่เห็นดวงดาวและดินฟ้า ลืมยาตราลงธรณี ไม่สัมผัสธุลีและหยากหญ้า บ่รับทานอาหารหิวลืมกินลืมนอน ลืมพักผ่อน สุดท้ายมาลืมความเป็นมนุษย์ ใช้แต่สัญชาตญาณแห่งสัตว์ป่า หากินอย่างเสือในวิชา ยามนั้นวิชาทั้งปวงเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ ทุกประการนั้น ยามนั้นวิชาเสือทั้งปวงเข้ามาสิงสถิตร่างกายอันเป็นมนุษย์ จะทำให้มนุษย์เปลี่ยนสภาพจิตใจกลายเป็นเสือดุร้ายกระหายเลือดสติหมดไปไร้สัมปชัญญะทั้งปวงขวัญทั้งสามสิบสองประการที่ประอาการทวัตติสามีสามสิบสองกองแห่งรูปขันธ์ ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ มีดินน้ำลมไฟ แตกออกเป็นรูปขันธ์อื่น ร่างกายอันเป็นมนุษย์ จึงแปลงเป็นสัตว์ดุร้ายมีสามสิบสองประการ ทั้งอัตลักษณา เป็นเสือโคร่งลายพาดกรตัวใหญ่ ควบคุมกายด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ดุร้าย นักล่ากระหายเลือดหิวโหยในเนื้อมนุษย์ ดังนี้ จึงใคร่ฆ่าแกงแต่คน ล่ามนุษย์ด้วยกันเป็นอันมาก แต่ลางครั้งล่าสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กเช่นกัน สัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์หลายเท้าและสัตว์ไม่มีเท้า แม้เสือป่าและเสือสมิงด้วยกันก็เข้าโจมตีกัดกันเป็นปกตินิสัย สิงโตหมาป่าจิ้งจอกนักล่าก็มิเวรเข้าต่อสู้โดยมิรู้ว่าตัวเป็นมนุษย์ด้วยความเป็นเสืออันเกิดแต่อาคมความคึกคะนองในฤทธิ์แห่งอาคม ทำให้สัญชาตญาณผุดออกมาจนไม่สามารถระงับอารมณ์ความคึกคะนองนั้นได้ สัตว์ป่าทั้งหลายมีลิงลมลิงไล่ ค่างบ่างชะนี ย่อมสังเกตว่าเสือตัวใดคือเสือป่าเสือตนใดคือสมิงที่เกิดมาแต่มนุษย์ที่กลายเป็นสมิง มองหาสัตว์ห้อยโหนจักปลอดภัยจากเสือสมิง เสือสมิงจะไม่เข้าสู้กับช้าง จักชอบการเข่นฆ่าวัวควายกระทิงป่าเสียมากกว่า กวางผาหมูป่าละมั่งเลียงผาเนื้อทราย หากเจอเข้าจะถูกพรากชีวิตได้ แหล่แล้วฆ่าโดยความหิวก็มิใช่ ความใคร่อยากก็มิเชิง คะนองปากอยู่อย่างนั้น กระหายเลือดแต่กินเพียงน้อยนิด พอประทังความกระหายอยาก ดังมนุษย์ที่บริโภคเป็นสามมื้อในหนึ่งวัน เสือป่าบริโภคเป็นหนึ่งมื้อในสามวัน ลักษณะแรกเป็นคนมีจริตเหมือนเสือ ไม่มีสติสัมปชัญญะ เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ขู่คำรามดุจเสือโคร่ง คลุกคลานไปมาทั้งทรมานกระเสือกกระสน แต่หลังจากไม่ต้องธรณีไม่นอนหงายหลังลงพื้นจะให้อกไปตามพื้นดินเสียมาก เสียงหายใจฟืดฟาดสายตาเริ่มจ้องเขม็งไปมาเหมือนระวังระแวง ล่าเหยื่อไม่นานนัก การกระพริบตาก็หยุดลงลืมตาตลอดเวลาไม่ขยับเปลือกตา พอได้ขณะหนึ่ง เล็บกลับงอกออกมาจากเล็บมือเดิมยาวขึ้นและมนแหลม มือที่เรียวยาวกลับผ่าผายใหญ่ เล็บเท้าจึงยาวตามไปเป็นถนัด เขี้ยวสองซี่บนจึงงอกยาวออกมา เขี้ยวสองซี่ล่าง งอกยาวตามกันไป ฟันทั้งหลายเปลี่ยนรูปเป็นเขี้ยวแหลมคมทั้งสิ้นทั่วทั้งปาก พร้อมกัดพร้อมฉีก ไม่นานนักหูก็เปลี่ยนรูปลักษณะเป็นหูแมวใหญ่ ได้ยินแม้เสียงหัวใจเต้นมากมายเสียงกระเพื่อมอกหายใจที่เบาบางก็ได้ยินชัดเจนแม้อยู่ไกลนับข้ามสามเขา ลวดลายพาดกลอน สีแดงละเรื่อเริ่มปรากฏบนผิวหนังสะพังกายแขนขา แล้วหลังอกท้องโครงสร้างร่างกายแปลงไป กระดูกซี่โครงคล่อมลง รูปร่างต่างๆเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะของสัตว์สี่เท้า กล้ามเนื้อทั้งหลายปูดโปน คราวนั้น ลายบนผิวเกิดขึ้นบนหน้าทั้งแก้มขวาและแก้มซ้ายรวมถึงหน้าผาก ไม่นานนักขนก็งอกออกมาเป็นเส้นเป็นสายตามลายพาดกร ขนดำกลับกลายเปลี่ยนสี ใบหน้าจากมนุษย์เปลี่ยนเป็นโครงหน้า หนวดและคิ้วก็กลับกลายเป็นขนสัตว์ สีผมเปลี่ยนเป็นเหลืองส้ม มีคาดดำเป็นลายเสือ มีหางงอกออกมาจากกระดูกก้นกบ เสียงดังคำรามคลั่ง ครั้งสุดท้ายบอกถึงหางที่งอกมาจนสุด ทั้งหลายการการท่อนท่อน ทุกอย่างเหมือนเสือโคร่งโดยสมบูรณ์เหลือไว้แต่ดวงตา มีในตาเป็นมนุษย์ ความเป็นคนส่วนสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่บนใบหน้า ยามนี้โอกาสสุดท้าย จะเรียกกลับคืนมาได้เพียงเสี้ยววินาทีก่อนในตาแมวจะปรากฏ หากเสี้ยวจันตาเสือขึ้นมาแทนแสงหิ่งห้อยครานั้นความเป็นมนุษย์จะหมดไป แล้วก็กลายเป็นเสือสมิงในที่สุด ทั้งหกสัมผัสจะเหมือนเช่นเดียวกันกับเสือทั่วไป หูไว ตาไกล วิ่งเร็วกระโดดสูงมีเขี้ยวและเล็บแข็งแรง เมื่อเวลาผ่านไป เสือสมิงจะกลับกลายเป็นมนุษย์ เล็บทั้งหลาย ขนทั้งหลายก็จักหายไป กระดูกโครงสร้างร่างกายเปลี่ยนแปลเป็นมนุษย์ โดยกำเนิดจะเปรียบเทียบได้ดั่งทารกแรกคลอด ผิดแผกแตกออกไปเป็นนอนหงาย ออกมาเป็นคว่ำหน้าคลานสี่ขา สิ่งที่หดหายไปเป็นอันดับแรกคือหางเสือ แล้วตามด้วยหูเสือจะหายไปก่อน ไม่ถึงเสี้ยววินาทีที่หูหาย เขี้ยวเสือที่แหลมคมกับเล็บเสือ ก็หดขยายเป็นเล็บมนุษย์ ก่อนที่ขนทั้งหลาย สลายกลายเป็นแขนมนุษย์ กระดูกและโครงสร้างสันหลังเครื่องในก็แปรเป็นของมนุษย์เสียก่อน อันดับสุดท้ายคือ ในตาของมนุษย์และแสงหิ่งห้อยแห่งความเป็นคน จึงทอแสงออกมา นั่นแหละคือเสือสมิงที่กลับกลายร่างเป็นคนแล้วไร้พลังอำนาจของเสือเป็นยามที่อ่อนแอที่สุดฆ่าได้โดยง่ายนักแล ลักษณะของเสือสมิงพันธุ์พิเศษ แปลงมาโดยพิสดารโบราณอาจารย์ กล่าวกันมานมนานการสมัยว่า เสือเย็น จำพวกหนึ่งนั้นใช้เรียกผู้วิเศษ แปลงกายมาโดยพิสดาร เสือเย็นนั้นจะไม่กัดคน แม้มดสักตัวก็ไม่เหลือบบี้ แต่จะต่อสู้ไม่ถึงแก่ชีวิตของอีกฝ่าย เทพพยดาอารักษ์มักมาในรูปฤาษีมีวิชา วิทยาธรนิยมแปลงมาเป็นอันมาก ดังในพระเวสสันดรบทที่ว่า ตะโยเทวปุตตา ส่วนเทพพยเจ้าทั้งสามก็อำลาลีลาศผาดแผลง จำแลงเป็นพญาไกสรราชผาดแผดเสียงสนั่น ดังสายอัศนีลั่นตลอดป่า ที่เทพพยดาแปลงมาเป็นเสือโคร่งเสือเหลืองสิงโต ขวางทางนางมัตสีไว้แต่มิได้ทำร้ายแต่อย่างใด คนโบราณหากต้องเดินป่าลางรายนิยมใช้อาคม แปลงกายเป็นเสือโคร่งเพื่อป้องกันตัว และคุ้มครองคนอื่นๆแม้พระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า เดินธุดงค์มักพบเจอเสือเย็นประเภทนี้บ่อยครั้ง เสือเย็นนี้จักพิทักษ์ปกป้องรักษาไปตลอดทาง หรือให้ผ่านสถานที่อันตรายในกลางป่าได้ที่ใดมีสัตว์ร้ายเป็นอันมาก มีเสือเย็นคอยเฝ้าอยู่ ใกล้จักไม่มีพยันตรายนี้แก่เราได้ เสือเย็นนี้ หากดูตัวลักษณาแล้วไม่เป็นดังอัตลักษณาเสืออสูร ซึ่งจะประกอบด้วยแปดประการคือ หูกระดิกหางแกว่ง คิ้วชี้ หลังโค้ง ตาไม่กระพริบ หุบเล็บ หยิ่งเขี้ยว ชอบแสงแดดเป็นต้น ดำรงชีวิตด้วยน้ำจากธารน้ำธรรมชาติ ถ้าเป็นคน จักแปลงกลับเป็นคนมากินผลไม้ป่า แล้วแปลงกลับเป็นเสือเย็น หากเป็นเสือเย็นประเภทนี้ ดื่มน้ำจากลำธารจักจุ่มทั้งปากดูดน้ำ ไม่ใช่ลิ้นเลียน้ำเข้าปาก ด้วยว่าเป็นเสือที่มีจิตใจเป็นมนุษย์อยู่ครบถ้วน มีสติรู้ตัวทั่วถึง ด้วยสัมปชัญญะแห่งความเป็นคนอย่างสมบูรณ์ พิจารณาด้วยความละเอียดอ่อนขึ้น ด้วยความแยบคายใช้จิตที่แน่นิ่งเป็นอุปจารสมาธิขึ้นไป ไตร่ตรองมองดู แลแล้วจะมีกายมนุษย์ที่ผ่องแผ้ว บางเป็นเทพพยดาสว่างสดใส มองเห็นแสงออกมาจากร่าง แสงบ้าง รัศมีสีสดสุดสวัยบ้าง บางตนสามารถพูดคุยผ่านจิตโสตได้บ้าง หากเจอเสือเย็นจำพวกนี้ นับหาท่านได้พบสิ่งที่หาเจอได้ยากยิ่งนักแล